สวัสดีค่ะ เด็กๆได้ยินเสียงเราซื้อชัดไหมคะ ได้ยินไหมลูก
ได้ยินครับ
ได้ครับ
อ๋อขอบคุณค่ะ เดี๋ยวนะคะเดี๋ยวรอเพื่อนๆแป๊บนึงนะคะ
อันนี้วิชาอะไรคะคุณครู
อันนี้วิชาภาษาจีนค่ะคุณแม่
วิชา
วิชาภาษาจีนนะคะ <laughs> ค่ะ
อ๋อ ภาษาจีน
ค่ะ
ของก้าวหนังสือ
ค่ะใช่ค่ะหนังสือเล่มนั้นนะคะ
ภาษาจีนของเก้าเหรอ
เดี๋ยว ค่ะ ภาษาจีนวัน
เล่มไหนเนาะ
เล่มนี้เลยค่ะ
คุณครูเล่มไหนคะ
เล่มใช้เล่มนี้เลยค่ะคุณแม่เดี๋ยวจะใช้ในเทอมนี้ไปเลยค่ะ เล่ม สีเดี๋ยวนะคะแป๊บนึงนะคะเดี๋ยวเราจะขอไปหยิบ
ภาษาจีนก็ไม่มี ทำร่องรอยไปก่อนก็ได้นะ
ไม่ได้
ภาษา
ร่องรอยเดี๋ยวไว้เจอครูพรุ่งนี้คุณครูก็พากัน
ภาษาจีนน่ะอยู่บ้านไหนอ่ะ
เดี๋ยว
สวัสดี อยู่บ้านนู้น
เหรอ
สวัสดีค่ะ
อ๋ออันเก่าใช่ไหมลูก
ใช่ ภาษา
ภาษาจีนบางคนเอามาคืนครูเปิ้ลน่ะค่ะ
จีน
อ๋อ
ใช่ไหมคะคุณพ่อคุณ
ครูเปิ้ลใช้อันเก่าใช่ไหมคะ
แม่ เราถ้าไม่มีเราซื้อลงสมุดมาเลย ลงมา
ไม่ค่ะวันนี้
อ๋อ
แม่นึกว่ามีมาในซอง
เดี๋ยวถ้าใครอยู่กับครูเปิ้ลมารับกลับคืนก็ได้นะคะ เดี๋ยววันนี้เราซื้อแค่ทักทายนะคะ
นาไม่มีภาษาจีน
ค่ะสำหรับคนที่ยังไม่ค่ะยังไม่มีหนังสือไม่เป็นไรนะคะเดี๋ยววันนี้เราจะทักทายกัน
มีนาไม่มี
นิดนึงนะคะ ค่ะ
นั่งดีๆนั่งใกล้
ค่ะหนังสือก็จะเป็น
ตามมานั่งลูก
หนังสือเล่มเดิมนะคะก็จะเป็นหนังสืออ่านเรียนนะคะแล้วก็หนังสือแบบฝึกหัด ส่วนใครที่ยังไม่มีหนังสือหรือว่าหนังสืออยู่ที่คุณครูอยู่ที่โรงเรียนนะคะ เดี๋ยวค่อยมารับที่โรงเรียนได้นะคะวันนี้เราจะ มาทบทวนนะคะมาทบทวนคำศัพท์เด็กๆ เดี๋ยวนะคะเด็กๆรับนับ1 ถึง 10ให้เราซื้อฟังสิคะลูกมาช่วยกันนับ1 ถึง 10ก่อน มาอี ช่วยเราซื้อสิคะลูกอี จำได้ไหมเอ่ยอีหนึ่งเด็กๆอีหนึ่ง พูดตามเหล่าซื้อนะคะลูกต่อไปค่ะ R สอง
อีหนึ่ง R สอง
一หนึ่ง二สองต่อไปค่ะ 三
อีหนึ่ง 二สอง
三สาม
三สาม
很好四สี่
四สี่
五ห้า
五ห้า
六หก
六หก
七เจ็ด
七เจ็ด
八แปด
ห้าแปด
九เก้า
九เก้า
十สิบ很好很好อ่ะ再说一遍อ่านอีกรอบหนึ่งนะคะลูกอ่ะ一หนึ่ง
อีหนึ่ง
二สอง
二สอง
三สาม
三สาม
很好四สี่
สี่
四สี่五ห้า
五ห้า
很好六หก
六หก
七เจ็ด七เจ็ด
七เจ็ด
八แปด
มาแปดแปด
九เก้า
九เก้า
十สิบ
十
เดี๋ยวเรามาทบทวนร่างกายกันนะคะ ร่างกายกันที่เราเรียนในเทอมอ๋อนู้นแต่ตอนเราอยู่อนุบาลหนึ่งแล้วก็เดี๋ยวเราจะมาทบทวนในหนังสือให้อีกทีนึงนะคะอ่ะมาโถหัว โถหัวเด็กๆโถหัว
ไม่ใช่ไม่ต้องก้ม
โถฝ่าผม โถฝ่าผมเขียนเออหน้าผากเขียนเออหน้าผากเมเหมาคิ้ว很好眉毛คิ้ว
แม่หมอ
眼睛ตา
眼睛ตา
鼻子จมูก
鼻子จมูก
จุ๋ยป้าปาก
ปาก
โคอ่ะโคปาก
โคปาก
牙齿ฟัน牙齿ฟัน舌头ลิ้น舌头ลิ้นเด็กๆชี้ตามนะคะ舌头ลิ้นเสียปาคางเสียปาคาง
เลี้ยงปากคาง
ไปต่อไปต่อ耳朵หู耳朵หูโชมือ
โงมือ
โชมือ脚เท้า脚เท้า
เดี๋ยว
脚เท้า再说一遍อีกทีนึงนะคะ อีกรอบนึงเนาะโถหัว
โ
头发ผม
โปปะ
เฉียนเอ๋อหน้าผาก
เขียนเออหน้าผาก
เหมเหมาคิ้ว
ไหนมา คิ้ว
<laughs> 眼睛ตา
แขนจิ้งตา
鼻子จมูก
สี
嘴巴ปาก
เหลืองต้นปาก
嘴巴ปาก
สีป้า
โคปาก
โอปาก
牙齿ฟัน
เลือปาก
舌头ลิ้น舌头ลิ้น 下巴คาง下巴คาง
ปาก
耳朵หู
หนึ่งตัว
手มือ手มือ脚เท้า脚เท้า 很好ตบมือให้ตัวเองหน่อยค่ะ ตบมือให้ตัวเองหน่อยเด็กๆกุลี่กุลี่อ๋อ很好很好很好แปลว่าดีมากค่ะ很棒เก่งมากๆเลยนะคะ ทีนี้เรามาดูในบทเรียนกันดีกว่า เด็กๆยังจำได้ไหมใครไม่มีหนังสือไม่เป็นไรนะลูกนะ อ่านตามเหล่าซื้อพูดตามเหล่าซื้อนะคะ มาดูค่ะมาดูคำนี้ จำได้ไหมคะคำนี้อ่านว่าอะไรนะคะ ป้าป่าคุณพ่อ ป้าป่าคุณพ่อ เด็กๆใครไม่มีหนังสือไม่เป็นไรนะลูกนะ อ่านตามเราซื้อนะคะ ป้าป่าคุณพ่อ
ป้า
มาม่าคุณแม่
มามาคุณแม่
เก้อเกิดพี่ชาย
เออเกิดตาย
เจเจพี่สาว
เจเจพี่สาว
เจเจพี่สาว ตีตีน้องชาย
อีน้องชาย
ชาย
มันดูกำลังซื้อก่อน
แม่แม่น้องสาว
แม่แม่น้องสาว
เย่เย่คุณปู่
เย่เย่คุณปู่
ไหนไหนคุณย่า
ไหนไหนคุณย่า
很好เดี๋ยวเราซื้อจะอีกรอบนึงนะคะ ลูกทบทวนอีกรอบนึงนะคะมาดูค่ะ ป้าป่าคุณพ่อ
ป้าป่าคุณพ่อ
很好很好妈妈คุณแม่
มาคุณแม่
แม่
คุณแม่
很好哥哥พี่ชาย
เกิดพี่ชาย
姐姐พี่สาว
เจพี่สาว
很好弟弟 <laughs> 弟弟น้องชาย
น้อง
妹妹น้องสาว
แม่สาว
爷爷คุณปู่
เยเยปู
奶奶คุณย่า
แก้วเคยบอกว่า
ย่า
โอ้โห เก่งจังเลยค่ะ เด็กๆกูรีบตบมือให้ตัวเองหน่อยค่ะ โอ้โห เก่งมากมากๆเลย เด็กห้องนี้เก่งมากๆเลย ชื่นใจจริง ๆ ค่ะอ่ะ ต่อไปนะคะ ต่อไปในบทตอบบทนี้เด็กๆเรียนไปหรือยังคะ学校โรงเรียนหนูเรียนไปหรือยังลูก เรียนไปหรือยังคะอ่ะเดี๋ยวมาอ่านตามเหล่าซือไปเลยนะคะ学校โรงเรียน
โรงเรียน
学校โรงเรียน
โรงเรียน
课室ห้องเรียน
เ
老师คุณครู
คนโค
同学同学เพื่อนเพื่อน
โอเคเพื่อนเพื่อน
很好很好再说一遍อ่านอีกรอบนึงนะคะ อ่านอีกรอบนึงเนาะอ่ะ学校โรงเรียน
ที่โรงเรียนโรงเรียน
课室ห้องเรียน课室ห้องเรียน
ห้าเรียน
老师คุณครู
เอา
同学เพื่อนเพื่อน同学เพื่อนเพื่อน
เท
同学เพื่อนเพื่อนนะคะอ่ะทีนี้โอ้โห เด็กห้องนี้เก่งจังเลยตบมือได้อีกรอบนะคะโอ้โห น่ารักจังเลย เด็กๆตั้งใจมากๆเลยค่ะโอ้น่ารักที่สุดเลยอ้าวเราซื้อมาถึงลืมเลยเราซื้อจะบอกชื่อนะคะ เด็กๆรู้ไหมคะว่าเราซื้อชื่ออะไรเอ่ยเราซื้อเจ้า什么名字เราซื้อชื่ออะไรคะ เด็กๆจำได้ไหมเอ่ยจำได้ไหมคะ เราซื้ออะไรคะจำหน้าเราซื้อได้ไหมเอ่ยจำหน้าเราซื้อได้ไหมเอ่ยติ๊กตักติ๊กตักติ๊กตัก <laughs> จำได้ไหมคะเดี๋ยวเปิดหน้าก่อนเปิดหน้าแล้วค่อยๆเปิดก่อนค่อยๆเปิด จำได้ไหมเอ่ยเราซื้ออะไรคะ เราซื้ออะไรคะ เออ เราซื้อเจี๊ยบนะคะ เราซื้อเจี๊ยบนะคะ อ่ะทีนี้มาเดี๋ยวเราจะมา ทำ ต่อนะคะ ดูค่ะ
ต้องเรียนอีกเยอะเลย การเรียนเหมือนกันเลย
ทีนี้เดี๋ยวเราซื้อจะถามดีกว่า จะถามเป็นการแนะนำตัวเองนะคะ แนะนำง่ายๆ ถ้าเราซื้อถามว่า จะถามว่าหนูชื่ออะไร คุณชื่อว่าอะไรเราซื้อก็จะถามว่าหนีเจียว什么名字เด็กๆก็ตอบเราซื้อว่าสมมุติว่าน้อง EQ ใช่ไหมคะน้อง EQ ก็ตอบเราซื้อว่า我叫 EQ อย่างนี้ค่ะ我叫มีใครอีกคะ เอ๊ะ
ตาเด็ก
มาเดี๋ยวเราซื้อถามนะคะ เราซื้อถามนะคะ น้องอะไรนะ เด็กหญิงณัฐออน你叫什么名字我叫อะไรลูก我叫ชื่อเล่นชื่อเล่นค่ะหนูบอกชื่อเลยค่ะหนูชื่ออะไรคะหนูชื่อเล่นว่าอะไรลูกเสี่ยวหมิงเสี่ยวหมิงเจ้า什么เสี่ยวหมิง ณัฐออนชื่อเล่นชื่ออะไรคะลูก ณัฐออนชื่อเล่นชื่ออะไรคะ
ออดี้
我叫อะไรเอ่ยออดี้เหรอคะ很好很好อ๋อเดี๋ยวแป๊บ ต่อไปนะคะ很好นะคะเมื่อกี้เก่งมากออดี้เก่งมากๆค่ะ很棒ต่อไปค่ะน้อง
เอา
น้องกุ๊ก
เลย
น้องมีนาต่อไปเราซื้อจะถามมีนานะคะใช่มีนาไหมเอ่ย เราซื้อจะถามนะคะ
นี่นะ
你叫什么名字我叫อะไรลูก
ใน
我叫อะไรคะ我叫อะไรลูกบอกชื่อเล่นหนูเลยค่ะบอกชื่อเล่นหนูเลยชื่ออะไรคะลูก
学校ค่ะ
很好很棒เก่งมากค่ะน้อง Google ค่ะน้อง
เอาไป
Google เราซื้อจะถามนะคะ
ก็มายัง
你叫什么名字我叫
เรื่อง Google
Google 很好เก่งมากเลยค่ะ เก่งมากยี่น้องน้องอีคิวอีคิวเราซื้อจะถามนะคะอีคิวอ่ะ你叫什么名字อีคิวตอบเราซื้อหน่อยครับ
เดียว
我叫
ตอบ
我叫
อ๋อ 我叫EQ
ต่อ
我叫一คิว
很好我叫 EQ 很好เก่งมากเลยค่ะต่อไปนะคะน้องเดี๋ยวนะน้องผู้หญิงเสื้อสีฟ้าค่ะลูกเสื้อสีฟ้าที่มันชื่ออะไรนะ
ผมยาวค่ะไหนฟ้าเหมือน
น้อง
ดีดัส
น้องอะไรนะคะดีดาร์น้องดีดาร์นะคะ เดี๋ยวเราจะถามดีดาร์นะคะ
เรื่อง
อ๋อ你叫什么名字ดีดาร์ตอบเราซื้อ
ดังดังดัง
我
ค่ะ
叫ดีดา
ดังดังลูก
我叫ดีดัส
很好เก่งมากเลยค่ะ很好很好很棒เก่งมากๆเลยนะคะลูกต่อไปนะคะ เด็กชายปฐมพจน์นะคะ你叫什么名字你叫什么名字小明小明ชื่อเล่น
เสี่ยวหมิง
小明ชื่อเล่นอ่ะ你叫什么名字我叫อะไรคะหนูชื่ออะไรลูกชื่อเล่นครับชื่อเล่นชื่ออะไรคะ
สองพบครับ
โอ้
ชื่อเล่นลูก
很好ชื่อเล่นชื่อเล่นครับชื่อเล่น
น้องตาครับ
โอ้โห很好เก่งมากครับเก่งมากครับนะคะมีใครอีกนะมีใครอีกนะไหมคะที่เราซื้อยังไม่ได้ถามมีอีกไหมไม่มีแล้วนะคะ วันนี้เราได้แนะนำตัวให้เราซื้อฟังด้วยเนาะแล้วทีนี้มานับ1 ถึง 10แล้วเราก็ทบทวนทุกอย่างเลยแล้วสัปดาห์หน้านะคะ สัปดาห์หน้าเราจะขึ้นบทเรียนหาวหาวดีไหมคะ ดีไหมคะ ดีไหมคะ
ค่ะ
ดีค่ะอ้าวเฮ้ยอ๋อคุณบอยหรือเปล่าคะยังไม่ได้ถามบอยเลยค่ะ
เดี๋ยว
<laughs> บอยเลอร์บอยเลอร์
อันนี้เราซื้อแล้วเนี่ย
你叫什么名字小明
เราไปที่เราซื้อ เที่ยวไปเลย
ชื่อเล่นนะคะ叫什么你叫什么名字
บอกเราซื้อสิ
我叫ผมชื่ออะไรครับ ชื่อเล่นครับลูก บอยเลอร์ครับ ชื่อเล่นชื่ออะไรครับ
พูดดีบอย
<laughs> บอเจ้า อะไรลูก บอเจ้า บอย บอยอะไรครับ
บอยเลอร์
วอเจี้ยว ชื่อเล่น วอเจี้ยว
เออบอเจ้า บอยเลอร์ใช่ไหมคะว้าไม่เป็นไรนะคะยังไม่คุ้นชินกับเราซื้อเนาะอ่ะมา ทีนี้เดี๋ยวเราจะมานับ1 ถึง 10ทบทวนอีกครั้งหนึ่งนะคะ แล้วเราก็ทบทวนบทเรียนแล้วก็เดี๋ยวเราเจอกันในต่อสัปดาห์หน้านะคะอ่ะมาเดี๋ยวเรามาทบทวน1 ถึง 10ค่ะ 一
อี
二
อา
三四
四
五
五
六
六
七很好
八
八九
六
十
十
อ๋อ很好很好ร่างกายบ้างนะคะ ร่างกายบ้าง อ่ะโถหัว
โ
โถฝ่าผม
โปะปะผม
เฉียนเอ๋อหน้าผาก
เขียนเผลอ
นะคะ
เหมเหมาคิ้ว
เมาคิ้ว
อ่า眼睛ตา
เอาแบบนึง
อย่าตา
鼻子จมูก
จืดจมูก
嘴巴ปาก
จีป้าปา
口ปาก
โอปา
牙齿ฟัน
ยะเจฟัน
舌头ลิ้น
เสือโถลิ้น
下巴คาง
เรียปาก
耳朵หู
โอตู้หู
手มือ
โตมือ
脚เท้า
อย่าชิดเท้า
เดี๋ยวเท้าอ่ะป้าปากคุณพ่อ ป้าปากคุณพ่อ
คุณพ่อ
มามาคุณแม่
มามาคุณ
พูดดัง
哥哥พี่ชาย
ๆเกิด
ชาย
姐姐พี่สาว
พี่สาว
弟弟น้องชาย
ที่สี่
พี่ติน้องชาย
妹妹น้องสาว
เมเม่น้องสาว
爷爷คุณปู่
เย่เย่
เ
奶奶คุณย่า
ยายยายคุณย่า
学校โรงเรียน
เที่ยวโรงเรียน
这是ห้องเรียน
ชื่อห้อง
โรงเรียน
老师คุณครู
เราชื่อคุณครู
同学เพื่อน
ตั้งใจครับ
และแกเพื่อนเพื่อน
โอเคนะคะสำหรับวันนี้นะคะ วันแรกเนาะเดี๋ยวเราทบทวนกันแค่นี้นะคะ
คุณครูคะ
ครับผม
ได้ยังคะ ทวนเยอะๆออกได้ยังคะ
ใช่ครับ
<laughs> ครับผมเดี๋ยวเราจะปิดห้องแล้วนะคะเด็กๆคะ bye bye กันก่อนเด็กๆพูดภาษาจีนนะลูกพูดภาษาจีน谢谢老师老师再见นะคะ谢谢老师老师再见同学们再见下周见下周见เจอกันสัปดาห์หน้านะคะ
ดีครับครู
ครับผมสวัสดีครับ谢谢。